สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเร็วมาเร็วไลฟ์สดกลางทุ่งนา มื้อนี้หลอยซี่ สิปะทะกับหมอลำซิ่งพี่น้องครับ ติดตามชมได้ทางเพจหลอยวันแมนโชว์แฟนเพจนะครับพี่น้องครับอยู่กลางทุ่งนานี่แหละคือเก่าคือเดิม นะครับกำลังจัดเตรียมสถานที่ นะครับ เดี๋ยวมื้อแลงจังว่ากันพี่น้องครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามในเพจนะพี่น้องเด้อ เพจหลอยวันแมนโชว์ นะครับ มื้อแลงสิปีคอนเซปต์หลอยซี่พาม่วน นะครับกับหมอลำซิ่ง หลอยซี่ปะทะหมอลำซิ่งนะพี่น้องเด้อมื้อแลงเด้อนี่ครับบรรยากาศ นะครับตอนนี้แดดอยู่ นะครับเดี๋ยวต่อไฟมาบัดนี้ครับ กลางคืนมากกับสีหนาวสันตัวบัดนี้กลางทุ่งนาคือเก่านะพี่น้องเอ้ย ไผสิลงเอาปลาบัดนี้ฮ้อนๆนี่ <laughs> ใส่ละด่างพ่อใหญ่ ฮะ เออด่างเรานั่น ลงเอาปลาตัวมาขังใส่คูไว้ตัวพี่น้องมากกับพ่อได้ปิ้ง นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ จัดเตรียมสถานที่แต่ว่ากลางเว้นมันก็อาจสิบ่ทันบ่ได้สี แสงสีก็มัดใส่เสาไว้นี่ล่ะแสงสี นะครับนี่ นะครับ จัดตั้ง ข้างเถียงเลยครับพี่น้องกลางให้หน้าเลย นะครับมื้อนี้ เตรียมการครับสปอตไลท์ นะครับจักสิเห็นหุงซำใดแต่ว่าไฟหลอดนั่นก็สิหุงแน่อยู่ดอกพี่น้อง ฮะ เดี๋ยวมื้อแลงมาม่วนนำกันพี่น้องครับอย่าลืม นะครับกดเข้าไป ทางเพจ หลอยวันแมนโชว์แฟนเพจนะครับพี่น้องครับมา กินปลาหน้ามาเบิ่งหมอลำซิ่งปะทะกับหลอยซี่มื้อแลงนะครับพี่น้องครับ มาไผสิลงปลาบัดนี้ ซ่ามันฮ้อนนี่ม่วนขนาดนี้นี่ เอาด่างลงมือนั่นข้าวเดียวเนาะเต็มด่างเนาะ นะ เอาครับพี่น้องก่อนสิเอาปลาทั้งพุ่นกำลังไล่ด่างอยู่ครับทั้งนี้อาจารย์ มือยังโทนมาเร็วมาเร็วนะครับเพิ่นกับพี่ช่อง YouTube คือกันเด้ออาจารย์สวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีสาวสวยด้วยหมอลำสาววะเนี่ย <laughs> หมอลำสาวหมอลำสาวมาแล้วครับอาจารย์มือคีย์บอร์ด
ครับผมสวัสดีครับผม
ยังก่อช่อง YouTube ช่องยังก่อซื้อช่อง
ต้าดนตรีชาแนลครับผม
ต้าดนตรีชาแนลเนาะครับครับเอาจะได้ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อแฟนคลับ
ครับผม
FC เอานะครับฝากติดตามอาจารย์ต้านำ ซื้อช่องว่าต้าดนตรีเนาะ
ชาแนลครับผม
ครับผมอาจารย์ต้าดนตรีชาแนลนะครับมื้อนี้เพิ่นมาซอย นะครับมาไลฟ์สดเล่นนำกัน นะครับพี่น้องครับ เป็นแต่ได้ค่าน้ำมันบ่เฮามื้อแลงเนาะ <laughs> ฮะมื้อแลงจังว่ากันพี่น้องครับบาดนี้ตอนนี้กำลังตั้งเครื่องอยู่หมอลำซิ่งสาวกำลังมาเนาะ กับเสี่ยต้นกล้า นะครับกำลังเดินทางมานะครับนี่เอาแบบบ้านๆนี่เฮาอาจารย์มานี่ ไลฟ์สดมินิกลางทุ่งนานะครับเนี่ยติดตามชมได้ทางเพจร้อยวันแมนโชว์แฟนเพจนะครับพี่น้องเด้อเพจเด้อบ่เป็นเฟซเด้อ นะครับเพจนะครับเนี่ย กำลังตั้งเครื่องอยู่นะครับพี่น้อง บรรยากาศกลางทุ่งนาพี่น้องครับโอ้ยพุ่นนะ ขีตะเวนใกล้สิตกดินแล้วนะครับ ตอนนี้ ทุ่งนาเหมือนเดิมใช่ล่ะไปเบิ่งป่าน้ำเพิ่นก่อนเอาตั้งรถจาน
ครับผมครับผม
เปิดล้อมเบิ่งรถเด้อ นะครับม่วนแท้พี่น้องครับมื้อนี้นะครับ จวดจาดฟาดบึ้มน้ำกันไปเบิ่งป่าจะเข้าก่อนจังสิมาเบิ่งอาจารย์นะพี่ต่อ ใส่ละลงแล้วบ่ โอ้ลงแล้วลงแล้วกลางด่างแล้วเพราะยังหำลงกลางด่างเองเลย นี่ ใส่ใจได้แค่มองใส่มองได้ทั้งปลาตัวนี้ เมื่อนั้นพอยี่ตูดลงข้าวเดี๋ยวบึ้มบึ้มบึ้มเนาะ มันต้องลงทางพุ่นนั่น พอยี่หำแล้วลงทางนั้นตัดไปซื้อทางนั้นเมื่อนั้นแล้วลงหันตัดไปพุ่นเนาะ บ่เออเอาสัน เถื่อพี่น้องมาพอได้ปิ้งปลาครับ กินข้าวแรงพี่มานี่เฮ้า นี่นะครับ ทีมงานทั้งนี้กำลังลงป่าเฮ้อเอาแล้วผลอยู่แจผล ตรับตรับแล้ว เมื่อนั้นกลางว่าท่านได้สุดซ้ำเต็มด่างแล้ว กินปลากลางทุ่งนานะครับไลฟ์สดหมอลำซิ่งประธานหลอยซี่นะครับเมื่อแรง นะครับเจ้านายกับฝากพี่น้องกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ทั้งเพจร้อยวันแมนโชว์ได้พี่น้องเด้อมาแรงเด้อนะครับ ตอนนี้อาจารย์ดนตรีกลับมาฮอดแล้วครับใส่ดนตรีสดเลยครับอิเล็กโทรนเลยเหมือนนี้นะครับบอแมนคาราโอเกะเด้ เอาดนตรีสดๆกันเลยนะครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเด้อที่เขาเตรียมที่เขาเบิ้งมือแรงนะครับทั้งเพจ นะครับ เสียบอรวดจาน กำลังเอาปลาอยู่ทั้งนั้น ผู้แสงสีข่อยไหม แสงสีหลอดเดียวก็คุ้มเลยเด้อนี่
จวดเป็นจวด
<laughs> จวดเป็นจวด เปิดสวิตช์ไปเปิดสวิตช์หน่อยก่อน อ้าว มีกะมิกน้อยดอกแต่ว่ามี power ในตัว เรียนแบบดิบๆเลยเฮ้า
โมเมนต์มันเสียปากบ่ครับ
ฮะ
มันว่าเปิดหรือเปล่า
ติดบ่ทางคุณ
ไฟมาแล้วครับไฟมา
ไฟมาแล้ว อาจารย์ตานะครับมื้อนี้มาซอยกันโอ้คันมีงานมานี่คันเลาะงานเลาะแถวเขมราฐเฮานี่ไปนำกันเนาะอาจารย์เนาะ
ไปนำกันครับผม
นี่แหละครับพอดีมีอ้ายชายอยู่เพิ่นว่าอยู่สภ.เขมราฐเพิ่นว่าสิเฮ็ดช่วง นี่ล่ะช่วงปีใหม่แล้วนะเพิ่นว่าสิเฮ็ดบุญอิหยังนี่ล่ะเพิ่นว่าคันมีทีมจัดให้เด้ออาจารย์ร้อยเพิ่นว่าได้ครับได้ครับซั่นดอกว่าพอดีละได้ทีมแล้วบัดนี้ ว่าจบปกติอาจารย์ร้อยก็บ่ค่อยได้ถนัดทางพี่นะครับถนัดแต่ทางขอนแก่นทีมหลายอยู่ทางพุ่นแต่ทางพี่ก็สิ นี่ล่ะสิได้ทีมละบัดนี้ เขาตู้ลำโพงเฮาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเบิ่งสไลด์ให้ก่อน มาอย่าง ไล่ได้ของอาจารย์ ไล่นี่เนาะ
ครับผม
เอา ออกลำโพงบ่ลองเบิ่งก่อน โอ้โอ้ เนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่แหละครับพี่น้องเป็นดนตรีสดๆเลยครับมื้อแลงนะครับอิเล็กโทนกลางทุ่งนา เนี่ย ได้การได้การได้การ ม่วนแท้พี่น้องมื้อแลงม่วนแท้นะครับเด้อ เตรียมตัวเข้ามารับชมแล้วก็เตรียมตัวให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ เบิ้งฟรีเบิ้งฟรีพี่น้องเบิ้งฟรี เอาแบบบ้านๆเอาเลยพี่น้องครับเนี่ยนะครับ หมอลำซิ่งสาวกำลังมาพี่น้อง ได้บ่นอปลาข่อยทั้งนั้น เอาให้อาจารย์แล้วลองเครื่องเสียงจักคู่นะครับ ใส่ละคน ถังบ่ มีครับมีแล้วให้ซะนะ เอาสอคือว่าถังลงไปน้ำสอไปใส่ละ นี่เดี๋ยวถังเนี่ยเอาพ่อใหญ่เอา โยนเลยเนาะเอาดึงสอง พ่อใหญ่เราสิเก็บปลาแล้วครับพี่น้องครับ พุ่นยุงเหงาพุ่นจุบจับจุบจับอยู่พุ่น กินปลาโต้ลมหนาวมินิไลฟ์สด นะครับทุ่งนาอาจารย์หรอยเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับเอา มืออื่นมือฮื้อครับพี่น้องมือฮื้อครับเช้าวันที่17อาจารย์หรอยจังสิได้กลับบ้านแพง นะครับไปเตรียมโตทั้งพุ่นเพราะว่าสิเปิดวงวันที่25นะครับอาจารย์หรอยก็สิไปคุยเรื่องตลกนำทีมงานนะครับว่าสิเอาจังไดน้อ นะครับเตรียมเรื่องเตรียมเล่าใส่กันนะครับ อ่ะ คลิปนี้กับพาพี่น้อง มาเบิ่งกลางทุ่งนาอีกเพราะว่าบอกข่าวพี่น้องเมื่อแลงนะครับสิไลฟ์สด ทั้งเพจ นะครับแฟนคลับ FC เฮาก็จะลืมเข้ามาให้กำลังแรงใจกันนะครับอาจารย์ดนตรี ก็มาฮอดแล้วนะครับเหลือหมอลำซิ่ง ผู้หญิงกับหมอลำซิ่งผู้ชายกำลังมานะครับ มาม่วนมาซื่นกันกลางทุ่งนาครับพี่น้องครับ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามทั้งเพจนำ นะครับทั้ง YouTube พร้อมเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานเฮานะครับ มื้อนี้ก็นัดกันมาได้อาจารย์ดนตรีบ่มีค่าตัวได้มาฟรีเลยพี่น้องครับมาฟรีได้เนี่ย มาหาเอาข้างหน้าเพิ่นว่าเทื่อพี่น้อง อุปการะเพิ่นว่านะครับต่างมาเล่นนำกันพี่น้องครับนี่ ม่วนซื่นกันนะครับเนาะ ให้เพิ่นปรับเครื่องเสียงจักข้าวนะครับนี่ เทื่อได้ค่าน้ำมูกน้ำมันกลับเนาะอาจารย์เนาะ เทื่อได้ค่าน้ำมันกลับพี่น้องก็ เข้ามาเบิ่งเพิ่นก็สิ มีกำลังแรงใจให้เฮาอยู่ดอก นะครับ บ่ทันได้ต่อไม้ไว้อยู่ นะครับเอาเดี๋ยวจะกินข้าวแลงกัน ตั้งเครื่องแล้วก็กินปิ้งปลาตัวบัดนี่ นะครับเครื่องเสียงกะ ขอบคุณเซียวน้ำน้ำนะครับเซียวน้ำน้ำผู้เป็นอุปการะเครื่องเสียงให้นะครับจากร้านบุญธรรมนะครับร้านไอ้ไส้ร้านบุญธรรมอยู่ โกสุมพิสัยนะครับในเครื่องเสียงชุดนี้นะครับพี่น้องครับเนาะ เพิ่นอุปการะให้นะครับอุปการะคุณจากเสี่ยวน้ำนะครับเดนมาร์กนะครับเพิ่นจัดให้นะครับก็เลยพอได้ไล่สดไล่หยังพอพี่น้องเบิ่งย่ามาบ้านนะครับเอายาวยาว ได้การอยู่เนาะการจัดเนาะ เสียงเอาได้การอยู่เนาะ โอเคครับจวดจวดเพิ่นว่ามือแรงนะครับเอา คลิปนี้กะสิเอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนพี่น้องจะได้กับฝาก เข้ามาเบิ่งกันมือแรงนะพี่น้องเด้อนะครับกำลังแรงใจเฮา นะครับขึ้นอยู่กับพี่กับน้องนี่แหละนะครับผมเนาะ นี่ตอนนี้กำลังเอาปลาอยู่พ่อยังหำก็ดีเอาพ่อเอา ว่ามันเต็มดังแล้วเตี้ย <laughs> เจ้าคือบ่เหือรถมันเต็มแล้วล่ะปานเนี่ยเหือดังกันมาเก็บเทิงพี่พ่อ โอ้ยก็จะปล่อยไปสักก็เต็มดังเบิดแล้ว แมนแมนเหือดังเลยครับพ่อ เออ มาเบิ่งเบิ่งเหือดังจะเข้า เหือรถพ่อเหือรถ นั่นนะครับพ่อยังหำเราเก็บแล้วบัดนี้ มันเต็มดังมันสิปลดยากซะนี่ <laughs> เอาขึ้นมาสั่นอยู่เทิงพี่โรดมันจะคัก เห็นบ่งวดก้อนกับจนในเหือน้ำกับบ่ท่าน นั่นเห็นบ่ผลขาวไปแวบพวับมีอย่างแต่ปลาตะเพียนได้หั่น เอาโอเคครับพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี้ครับพ้อกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าแต่ว่ามื้อแลงก็สิไลฟ์สดพี่น้องครับม่วนซื่นน้ำกันพี่น้องเด้อ นะครับขอบคุณพี่น้องครับเดี๋ยวไปต่อไม้ก่อนบาดนี้ จวดจวด